สบายดี
สมัยอ่ะ
มื้อนี้ มากับน้องไสหลามาเบิ่งเตะบานตัวเองก็สิลงเตะนำอยู่ดอก แต่ว่าจักสิได้แล่นได้ส่ำใดละแล้วน้องชายเพิ่นนี่สิเป็นมือกล้องนี่
สบายดียงมาตาแฮมเนาะ จินจาวนี่ฮาว
ป๊าดติโถน้องไสหลาไปฝึกมาได้ไสแล้ว
สวัสดีสบายดีนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะเราจะพาทุกคนมาเบิ่ง เตะบอล
เตะบาน
เตะบอลเตะบานเนาะ แมตช์ ชิงชนะเลิศ <laughs> อยู่เดินดวงเงิน
อยู่เด่นดวงเงินเนาะ เมืองไซยะบุรี
แข่งไซยะบุรี
ส่ง
เดี๋ยวพบกับ ทีมที่ เป็นมือหนึ่งเลยของไซยะ เจอกับทีมของพวกเราเอง เดี๋ยวจะน้อยไปเบิ่งกันเลย ได้อยู่ นักบอลเราก็สุดหล่อเลยนี่
สวัสดีครับ จากเขื่อนไซยะ <chuckles>
เดี๋ยวจะน้อยลงเตะเนาะ อันนี้กำลังซ้อมก่อน
โดย ขอกำลังใจหน่อยเด้อ โอเค
นี่ผู้บ่าวหล่อ อันนี้ก็โค้ชเรานะนี่โค้ชเรา เบอร์สามนะทุกคน เบอร์สาม อันนี้ ก็ซ้อมกันก่อนเนาะ ก่อนลงเดินวอร์มก่อน มีแต่คนหล่อๆสบายดีสวัสดีนะพี่น้องมื้อนี้จะ
สบายดี
พาทุกคนมาเบิ่งเตะบานอยู่ที่ไซยะบุรี ระหว่างทีมไซยะบุรีกับ เอ็ก พี ซี แอล ผมเขาเนาะจะเตะบานที่ดุเดือดส่ำใด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
แม่นรอเบิ่งฟังรอเชียร์นำกันเด้อพี่น้องเด้อรอลุ้นว่าทีมใดจะแข่งกับไผแต่ตอนนี้บรรยากาศกำลังวอร์มวอร์มอืมกำลังวอร์มวอร์มทั้งสองทีมระหว่างทีมไซยะบุรีกับ เอ็ก พี ซี แอล
อืม
อ่าถ้าเบิ่งว่าผู้ใด
อันนี้ก็เป็นโค้ชกับโค้ชกเนาะ คนนี้เลยอบต
นักพากย์ นักพากย์และเบิ่นนักพากย์เด้อ
ซ่องซ่องซ่องของเราก็คือ
Technician Channel
เทคนิเซียน Channel เนาะไปติดตามกันได้เลยเด้อ
อ่า เจ้า
มื้อนี้หลายหลายสำนักมาลงอีหลี
เออเจ้ารอเบิ่งว่ามื้อนี้เจ้าเสียข้างใด
พอจีเซียไซยะบุรี
อ่าคอยเสีย เอ พี ซี แอล เด้อ
โอเค
อ่าเพราะว่าทีมคนใจเด้อ เอ พี ซี แอล เด้อ
<laughs>
เอารอชมบรรยากาศกันเลยพี่น้อง
เอา เออ
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจังหน่อย บ่โดนละสิเริ่มเตะละ
เจ้าเจ้าอ่าขอชมบรรยากาศ สดๆในสนามกำลังสิเริ่มตอนนี้นะ กรรมการเป้านกหวีดแล้วจังหวะนี้เจ้าได้บาน เอ พี ซี แอล ส่งคืนหรือกว้างครบ
นี่เนาะอันนี้ครู
ส่งมา
ครูภาคครูซุกเขาเนาะ
ตามตรงให้พี่ตัวพี่ตัวเจ้ามาที่สักดาบอนไปจังหวะนี้
อันนี้ก็เริ่มเตะกันแล้วเนาะ
เอาไซยะบุรี
เริ่ม
ตัดได้ไซยะบุรีเป็นออกท้ายมา
เริ่มออก ไม้ลายมือกันแล้วเนาะ โอ้โห ดูเดือดมากเลยคุณผู้ชม นานๆมา ออกฝีไม้ลายมือกันเนาะทุกคน ดูว่าจะเป็นทีมไหนชนะเนาะค่ำคืนนี้เนาะ
ตามฉีกมาตาม ตามฉีกออกมา ฉีกมาด้านข้างตาม เออเออออกมาจบมาจบมาออกด้านข้างไปตาม หาพื้นที่ว่างตาม
อันนี้ผู้คุมสนามเนาะ
โอ้ยนั่นแหละ
ผู้คุมสนามนะทุกคน ทุกการบาดก้าวของ
ตัวเดียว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 บังบังไว้บังไว้
นักเตะเขาจะเป็นคน ชี้แนะแนวเลยนะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
นะครับผม
ห้ามใจเย็นห้ามใจเย็น
ส่งให้พี่ศักดานะครับ
ออกบอลให้ไวตามออกบอลให้ไว
อืมฟาวล์นะทุกคน
ตาม ตามไอ้ตัวนั้นเบอร์สิบสี่ไปไปประกบก่อนอย่าให้เขาเล่นไปอย่าให้เขาเล่นไป ยกมาเบอร์สิบ
อันนี้เป็นโค้ชนะทุกคน อันนี้ก็คือชื่อ พี่เบนซ์เนาะ หรือว่า บี เอ็ม นั่น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตบอันนี้ตามตบหนีตัวเข้ามา แม็กไปหมดแล้ว
โอ้หลุดไปแล้วครับผม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม มามารักษาตำแหน่งไว้รักษาตำแหน่ง พัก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  โตโตโตไม่ต้องไปทิ้งตำแหน่งไว้โตโตปล่อยมาไว้ไว้เออนั่นแหละคุมไว้คุมไว้ พอพอพอ ตามเบอร์สิบตามเบอร์สิบ
เอ้ยเรียบร้อยทุกคน เข้าไปแล้ว สองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ สุดยอดมากเลย โดย ไอ้เนาะ เบอร์สิบสี่ ไอ้แท็กเขาเองเนาะ แท็กเตาะเลย นี่เนาะ
เป็นจังใดคอยบอกแล้ว
โคศกมาแล้ว
เอ็ก พี ซี แอล ขึ้นนำไปแล้วสอง
เฮ้ย
ต้องมั่นใจในลูกทีม
ต่อก่อนต่อก่อน
อ้าวไซยะบุรีไซยะบุรีไปจังหวะนี้เอ้าแท็กยังได้อยู่อิสกาเบิ้ลเข้ามายังอยู่ยังมีตัวซ้อนอยู่แท็กเปิดเข้ากลางไปไป ไป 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 ไป
อืม
เกือบได้อีกหนึ่งประตู
ไหนละบานไหนละบานโอ้โหดูนั่น ซุ้มลึกเกินไป
พอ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 คุมไว้คุมไว้คุมไว้ พอพอพอไม่ต้องไปแบ็คไม่ต้องขึ้นคุมไว้เข้ามาเล่น คุมพื้นที่ไว้ เออเออคุมพื้นที่ไว้อย่าให้เขาเล่นง่าย ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียว
เอาใหม่เอาใหม่นะครับ ซูซี่กันไปซูซี่กันมา มานะครับมาอีกครับจะยิงไป รู้รู้รู้โอ้ย
รับรับด้วยรับด้วยรับด้วย
เกือบเลย
ยังผิวยังผิว มาแม่ตัวกลางมาแล้วมาแล้ว ตัวกลางตัวเดียว
ไม่ได้โดนกลับก่อนลูกนี้
แจ็คเก็บมัน
หมดเวลา ก็เป็นทีมไซยะบุรีด้านนอกชนะนั่นเองเนาะ เอาชนะตกสกอร์ไป สี่ต่อสาม ชนะแบบ บุดบิดหนึ่งต่อ เฮ้ยหนึ่งตลอด สี่ต่อสามนะ ท่านผู้ชม เตะบานสามัคคีนะ เน้นความสามัคคี วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมยาม ก็จบไปแล้วนัดนี้
ปิดแล้วปิดเลย
<laughs> อันนี้นะเบอร์สิบสี่นี่ เขาเป็นคนชอบซอย ส่วนมากจะชอบซอยตลอด นะทุกคน เขาเตะจนเหือแตกเหือแตนเลย ก็เป็นผลงานดีๆนะ เอาชนะได้สี่ต่อสาม สุดยอดหลาย ครั้งนี้แค่มามามาเยือนนะ รอบหน้าเนี่ยเขาจะเอาคืน เขาบอกว่าเขารู้เขารู้แผนแล้ว ตอนนี้กำลังว้าวุ่นเคลียร์กันความดีใจนะ เขาบอกว่าเฮ้ยชนะแล้วต้องเป็นไรอ่ะแค่นี้เอาไหมเอาไหม สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆครับ ก็จบไปแล้วเนาะท่านผู้ชม ก็เป็นการ ชนะ ไซยะบุรีด้านนอกชนะด้านในสี่ประตูต่อสามนะท่านผู้ชม สุดยอดมากเลย